จากครั้งก่อน <coughs> ที่เราไป จีหนูไอ้บอแมนไป
ปิ้ง
ปิ้งหนูไปหาไต้หนูกันนะครับ ครั้งนี้ เขี้ยขนกูขนคิงลูก <laughs> ขนลูกเป็นหนังไก่
ว่าลูกเป็นหนังไก่
จากครั้งก่อนที่เรา ได้ไปจีหนู ครั้งนี้เราจะไปจีหอย
ไปเพื่อนจี้เอ้า
อย่าเพิ่ง
พี่จะเอาไปทำทำไม
No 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 no
กับ เราจะไปจีหอยกับอีดำแล้วก็
เอาเอาเอา
บักขาวไปกันเลย
อย่าเพิ่งเฮ้ยลืมเยอะชิน
อ่ะตานั้น
โอแมน ตาหนานักฟุตบอล มันจะเป็นโกเอง
ใช่ เขาคอเป็น เขาจะเป็นเลิฟยูชิน
โอ้แต่ว่าอย่าไม่สุดเตะบอลเลยเฮ้ยต่อไปเป็นเริ่มยาชินกูกรรมการ
ทั้งตีวะ
แล้วอยากเป็นกรรมการเอง
บอดอกบอต้อง อีมิชุดนักบอลนี้ เอ้ย เอาหอยกูมา
หอยดิหอยตัวนึงได้หอยตัวนึงแล้ว เอ้ย ไอ้มัน
เอาก็แต่นะเลือกกูเหลือสองเออ
ยิงไฟได้ ยิงไฟได้
ใครก็ได้ตอนนี้จะไปจี้หอย
ถ้าขอการตอนใน
เมื่อยังตาเนี่ย
ตอนนี้ปล่อยมันก่อนมันอยาก
แบตเตอรี่อะไร
สิบแปดโอเคป่ะยัง จังไรก็ได้
มันชื่อว่าซาซิมิ วิเอาบักซาซิมิ
เอาบักซาซิมิมันมัน
เพราะว่ามันเป็นซาซิมิหอยหอย
กูลอยมาจากฟ้าได้ไงวะ
เดี๋ยวมันมันมันเสืออย่าง มันเบอร์หนึ่งมันเบอร์หนึ่ง ซาซิมิแคนซาซิมิพร้อม
มายังมายังเขาปืนมันเอาไปจี้หอยกันจะได้จี้หอยได้ง่าย
เด้มันอยู่หมู่บ้าน มาไทยเอาตัวนึง
โอ้ยซอนเนี่ยซอนเนี่ย
เพื่อนมันเข้ามา
ขัดขวางการจี้หอยกูบ่
ขัดขวางการจี้หอยกูกูสิบ่ปล่อยมึง
ชิบชิบแล้ว
หัวแตกค่าน้ำ
มันมีตัวหนึ่งเลยเอ้ยเขาอยู่ร่วมกันมีอยู่ร่วมกันเถอะ นี่ว่าอยู่ร่วมกัน นี่ค่อยบ่ตาย
อุ้ย ไอ้ว่าจี้หอยว่ะ เริ่มยาชิดหน่อมัน
ยังไม่มี
ยาชิด
หัวแตก
นี่
ยังไม่มีตำรวจมาดักรออยู่ตรงนี้เลย
หัวแตก
มันอยู่ข้างล่าง
หัวแตก
สวย
อ่ะกูจี้หอยเจอกูจี้
สวยงาม
ยังไม่มีตำรวจมาดัก
หอย จี้หอยจี้หอย
เฮ้ยมันมาอีก
คนถือว่าซอยพอว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนถึงเวลา
เฮ้ยบ่มีบ่มีไอ้วะ
เจอหอย จะตายอุ้ยเอเคแห้ง
ไอ้แค่ยังจัดอ่ะ เมื่อกี้ตาย
ว่าจะไป
ที่ไปจี้หอยตำรวจ
ตามเมื่อกี้เขาไปเอาเคไปยิงหนูเนาะ อยู่ร่วมกันร่วมกัน
ไปจี้หอยตำรวจกันเถอะ
ข้างหลังเข้า
ลูกผู้ใดหักมากว่ะ
เออไปถึงจี้หอย
จี้หอยตำรวจด้วย
เลยไปชินเหรอมันเลยไปชิน ไป
เดี๋ยวมึงเนี่ยว่าหนีตำรวจว่าแอบตำรวจดู ว่าจะไปจี้หอยตำรวจอ่ะ
ก็ไปจี้หอยตำรวจจ้ะไม่มันมีอยู่สองตัว
แม่น ว่าไป ว่าไปจี้หอยตำรวจมา
ที่ตัวมันมีสองตัวมองมองรถอันนั้นน่ะ ไหนเด้ มองลงมองลง
มันตายแล้ว
สีขาวสีแดงสีไฟเด้อ ไม่ใช่ชุดนะ
นั่นแหละ
มันกระดาว หลายดาว
นี่นี่ซอยป้องกันใช่ไหม
เอ้ยไอ้ไอ้บอลชุบอยู่ตรงนี้ตัวที่ชุบกัน
โอ้ยเจ้าไอ้ซุปเจ้าของอยู่
ไอ้ซอยของเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้เอาหนังเลย
ผมเลย
ว่าแบบ
เว้ยมันอยู่เพื่อนเพื่อนมันอยู่ทางนี้ ตำรวจให้จ้า
โอ้
เด้
ถึงลุ่มถึงลุ่มจีหอย
ไปมาที่หอยเจ้า
เก็บหอยวะ
มันมามันมา
โอ้ยเหี้ยเขาดิ
มันเขามามันเขามา มันเขามันเขามาหายาชินมูวี่มันเขามาหายาชินมูวี่
นี่สบายว่าจิตไป
ยาชินมูวี่หนียาชินมูวี่หนี
เขาดึงเขาดึงหลัง
ยาชินมูวี่หนี ยาชินมูวี่หนีแตก
อันนี้มันถึงเขาจีหอยวะ
ชุบชุบชุบ อุ้ยสุดท้ายตัวเดียวตัวเดียว ยาชินยาชิน สวย
สวยเขาเขาเขาประแพ้เขาประแพ้
หยุดหยุดกูชอบจีหอยกูชอบจีหอยกูชอบ
คนลุกคน คนลุกแท้ โอ้ ยคนลุกเป็นหนังไก่อีกแล้ว
กูชอบจีหอย เขาตบปุ๊บคนลุกหนังใจ
กูมักจี้หอยกูมักจี้หอย
เฮ้ยใจซื้อให้แม่เสียมาใส่เกาะ สวย
ใครจะซื้อให้แน่สีมาสองสอง
เดี๋ยวพูดเลย พ่อมึงก็มีเสื้อ
รอกูมีก่อสี
มันไปแม่
เรื่องจี้หอยเขายังบ่แพ้อยู่
มูห้อง
หัวเรืออย่างวะหัวเรือถึงหัวเต็มเต็มพร้อมเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว เขาอยู่นี่เนี่ยไม่ต้องย่าน เดี๋ยวตั้งอันนี้จี้หอยให้
ได้คำนี้เขาไม่ได้เปิดสกิลค่ะ
เขามาแล้ว ไว้ เขามาอีกแล้วหัว ถึงเวลากูจี้หอย
วงบีบวงบีบออกไปวะ ออกไปออกไปทุกคน
อ๋ออ๋อ
เราบัญชาจีหอย มันดักมันดัก มันดักมาผ่า มันดัก
ซ้ำอีกซ้ำอีก อยู่จากตัวพี่ก็มี
สองเฮ้ยตัวเดียว มันเหลือตัวเดียวกูอยู่กับกู อยู่กับไอ้จีหอย
สวย เหลือกี่หอยกู
แพ้ไป เหลือจีหอยกูจะแพ้ไหม
เออกู
กูจะแพ้ไหม กูมักจี
เอ้ยมึงเมื่อยมึงเมื่อยมึงมาแล้วเกมมาแล้ว อีกดักเลยดักก็ไป
ดักดักนี่ดักนี่
ไอ้ตรงกลางอ๋อเป็นตัวหลอก เดี๋ยวระเบิดระวังระเบิด ระวังระเบิดระวังระเบิดอ่ะมิกไปได้แล้ว
อยู่ห้อง
เออเออมีอยู่ห้องนั่นละอิงอิงอยู่บังนะกลางเลยย้ายออกไปซอยคำนี้มา
เฮ้ยวงบีบไอ้เหี้ยมันบ่ขึ้นมา มันหูมันหู
เดี๋ยว อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
แบบว่าได้
จะส่งสวยจังแล้วว่ากันไว้ก่อน
แบบว่าได้อันนี้
เสือดำเสือดำ
แบบได้ได้ได้ แบบว่าได้สอง
เฮ้ยจะจะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้
ร้อย
ยังจี้หอยห้องต้องทำแพ้ไป สวยสวยกูจี้หอยทำได้ทีเดียว
จีหอย เขากูมาจีหอย
จี้หอยเฮีย
วีวอใต้เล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 วีวอกูเจ็บแบบไปไปหาเรื่องไปไปไปจีหอย
หยัง